สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทาน กาแฟ ที่ MGM นะคะ มาดูบรรยากาศของร้าน Coffee Shop ที่ MGM ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
請乘客緊握扶手，注意安全。高速路時速緊急，請乘客自備雨傘，注意。下一站，葡京酒店。Próxima paragem, Hotel Lisboa。下一站，葡京酒店。Next stop, Lisboa Hotel。
คือช่วงโควิด -19 นะคะ จะไปไหนมาไหนจะเข้า hotel ก็ต้อง กรอกใบแพทย์แล้วก็ตรวจอุณหภูมินะคะ
我你 sell 我，唔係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 ，健康碼我去做。
Thank you. เอาบรรยากาศวิว ในการนั่ง drink กาแฟ ของโรงแรม MGM ดูบรรยากาศเสร็จก็เดี๋ยวเราจะสั่งเลยนะคะ วันนี้เราจะนั่งกินที่ร้านค่ะ เค้กเยอะแยะเลยค่ะ อร่อยอร่อย แล้วช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของ mooncake นะคะ เทศกาลกิน mooncake ของมาเก๊าค่ะนะคะ You see inside the corner. Thank you. Yes. I choose this. เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทานอะไรดี จริงๆก็ น่าจะสั่งเซต afternoon tea อะค่ะ แต่เขาก็มีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ มีเมนูหลากหลายให้เลือกค่ะ Okay, I will choose the cake and
Drink here.
Maybe hot cappuccino.
Hot cappuccino. Okay.
And then I will choose
Yes.
cake and some burger.
Here.
Yeah. Thank you. ไปค่ะ ไปเลือกเค้กกันนะคะ เนื่องจากเขาไม่มี afternoon set ให้เรา ฉันก็จะไปเลือกเอาเบอร์เกอร์แล้วก็เค้กค่ะ ไปเลยโอเค ฉันจะเอาเบอร์เกอร์อันนี้นะคะ ทูน่า and this. Yes, hazelnut and จะกินอะไรอีกคะ น่าจะประมาณนี้ มาแล้วค่ะ เค้กค่ะ Thank you. มาดูหน้าตาเค้กของเรานะคะ จะกินหมดไหมคะเนี่ย กินคนเดียวค่ะคุณ อ่ะเขามีผ้าให้รอง ผ้ารอง ตักกันเปื้อนนะคะ Hot cappuccino.
หน้าตาฮอตคาปูชิโน่กับ เค้กของเราดูสิคะ เขามีตาทำแบบว่า MGM ให้ด้วยนะคะ สวยมากค่ะ and แซนด์วิชของเราค่ะ ก็จะกินแซนด์วิชก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวมาเลยค่ะ แล้วค่อยกินกาแฟกับเค้ก คือมันจะกินยังไงอะคะคุณมันใหญ่มากเลยอะ มันต้องอ้าปากกว้างมากเลยอะค่ะ คืออ้ายังไงให้แบบให้สวยอะ ฉันก็ จะพยายามนะคะ อร่อยค่ะ ไม่อยากจะกินเลยอะสวยมาก กาแฟเข้มมากค่ะ หอม นี่บอกว่าอีฉันอ้าปากแบบว่า กว้างมากไปฉันก็เลยต้องกินแบบนี้นะคะ มันใหญ่ ใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเรามาทานเค้กกันเลยนะคะ อันนี้คือเค้กช็อกโกแลตค่ะ อร่อย อร่อย อันนี้คือคุกกี้อะไรเอ่ย เขาแถมมา น่าจะเป็น ช็อกโกแลต หอม อันนี้คือ กินไม่หมดค่ะ ก็เลยขอเขาตาเปา ตาเปาก็คือขอห่อกลับบ้านค่ะ ตาเปานะคะ ตาเปา กินไม่หมดค่ะ น่ารักมากเลยสีเขียว โอเคนะคะดิฉัน เช็คบิลไปแล้วค่ะ มี discount ด้วยนะคะคุณ ขอ discount เขามี Blue Card เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ discount เลิศมากค่ะ อย่าลืมนะคะ ชอบก็กดไลค์ Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดทุกวิดีโอของ Indy Asia ขอบคุณค่ะ จ่ายตังค์เรียบร้อย